สวัสดีค่ะ วันนี้พบกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้มีรถไถฟอร์ด หกพันหก นะคะ รถพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากสนใจสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง รถไถฟอร์ด หกพันหก อุปกรณ์มีใบมีดดันหน้าและหาง เจ็ดนะคะ เอกสารซื้อขาย สนใจเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการนะขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ